อาบน้ำเลยค่ะแล้วไม่เอายาไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ลมมันก็
คอยเฮ็ดงานเร็วหรือว่าคอยสูมา คอย เฮ็ดงานช้าหรือว่าคอยนั่งบ้านแมวทำนี่บ่พระเจ้าว่าเหี้ย
เตรียมตัวออกเรือที่สามแล้วค่ะ
โอ้ยบอกตาหล่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยว บอกตาหล่อเลยสิบสองก่อน โอ๊ยลืมเอาขวดนมมาให้หนู โอ้ย นั่งดีนั่งดีนั่ง สิบสองทำไม่หมดแล้วนะ แค่ทำอีก สี่
ตัดขึ้นหมด
เออจัดอะไรต่อสิบสองนะ กราบขอบพระคุณแม่อ้อยเป็นอย่างสูงนะคะขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่จ๋า เดี๋ยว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 นั่งดีลูก โอ้ยนั่งดีนั่งดี มึงรู้จะจับอ่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อจัดผลไม้ก่อน
ไม่แกงอยู่ไหน
แตงนี่นี่อยู่ข้างหน้านะ โอ้ย กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะแม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่ที่เมตตาปิดร้านให้
อย่าปล่อยมาอย่าปล่อยมาพูดพูด
น้องน้องไม่เอา โอ้ย <coughs> แม่จ๋า คนโตก็ไม่สบายอีกแล้วนะคะแม่ ขอบคุณแม่นะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่อ้อยที่เมตตาปิดร้านให้มันโอ้ยน้อง มันจะมาช่วยจัดผลไม้นะ เอาไปเอาอุกล้วยไปกล้วยให้พ่อด้วย ขอให้คุณแม่มีแต่ความโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ดีดี ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะแม่คิดหวังสิ่งใดก็เออเอากล้วยให้พ่อเออ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่ได้สมดังปรารถนาเงินไหลกองทองไหลมานะคะคุณแม่ค่ะ
พอแล้ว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  พอแล้วเสร็จแล้ว มาบีบมาทำไม พอแล้วพอแล้วนี่นี่พอแล้ว
<laughs> เดินทางไปทางไหนก็ขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะคุณแม่จ๋าหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะพระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่นะคะ
พอแล้วพอแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขอบพระคุณแม่อ้อยมากๆเลยนะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่อ้อยที่เมตตาคุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแม่น้องเออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วโอเคขอบคุณขาวแล้ว
คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณคุณแม่อ้อยนะคะนะคะ
พอแล้วบีบเลยขอบคุณครั บ สองครับ
ขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะคุณแม่คะ
สี่ครับ หกครับ
ทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่านะคะนะคะสาธุสาธุนะคะคุณแม่คะ
แปดครับ สิบครับ สิบสองตะกร้าครับ ดูตลาดจะอ่อนให้เหรอ
ขอบคุณคุณแม่ น้อง
ไปเลยนะครับ เร็วเร็ว เร็ว
เล่นเปลี่ยเล่นกล้วยแล้วแม่นะจ๊ะ ขอบคุณน้องไม่เอา น้องไม่เอา ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่จ๋าที่เมตตาน้องช้างช่องเล็กๆของเรานะคะ
พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว
ขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆปังๆนะคะแม่
พอแล้วค่ะ พอแล้วจ้ะ
เดินทางพอแล้วลูกหมดแล้วขอบคุณแม่นะคะนะคะแม่จ๋า
พอแล้วพอแล้ว
ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะคุณแม่ดูแล
โนโนโน ถ้าว่ากับพ่อปะ
สุขภาพด้วยนะคะคุณแม่คะ
พ่อหอบหญ้ามาไม่อยากจับไง หญ้ามีแต่ขนเลย
นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะคุณแม่จ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะกราบขอบพระคุณในความรักความเมตตานะคะคุณแม่จ๋าที่คุณแม่มอบให้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่อ้อยมากๆเลยนะคะแม่ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเราวันนี้นะคะนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้เงินไหลกอง ขอให้ทองไหลมานะคะคุณแม่จ๋า
พอแล้ว
เล่นกล้วยแล้ว
เอามาต่อสภาพนะพ่อให้มา เร็วเร็ว
น้องดูพ่อดูมันมันจะตีลังกาไปนู่นแล้วนู่น
เอามาเร็ว
โอ้ยอยากน้ำทำไม
อาบอาบอาบมันจะได้หายเร็ว
ให้โย
เป็นไข้อยู่
มา
เป็นไข้อีกแล้วนะคะแม่จ๋าพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ไปโรงเรียน
ให้ก็จะเป็นไรมา ผมรอตรงนี้ใหม่
เออตนอีกคนหนึ่งก็จัดผลไม้นะคะแม่ <laughs>
ไปต่อสภาพ
โอ้ยนะคะว้าวุ่นค่ะแม่ น้อง
เอาไปอุ้มหมาอุ้มไปอยู่ด้วยวะเนาะ
ไม่ยอมไปให้มันเล่นอยู่นั่นแหละเดี๋ยว
ไอ้ตกเตียงอ่ะ ถอดเสื้อผ้าแล้ว
น้องมานี่แล้วเอามาให้แม่มา นั่นเล่นกล้วยเดี๋ยวกูคิดก่อน เออเออเออ ขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาปิดร้านนะคะปิดออเดอร์ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะคุณแม่ค่ะ น้องอื้อหรือเปล่า ฮะ
เร็วๆเอ้ย ยาแค่ว่าจะมาหายากินเหม็นหายต้องกินหรอก
กินแล้วไงเดี๋ยวให้มันนอนก่อนค่อยไปกินอยู่ในบ้านเดี๋ยวจะเอายาเข้าไปไว้
เร็ว
แม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะนะคะแม่จ๋า เออ
มาเร็ว
ขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่ ขอบคุณคุณแม่ที่เมตตาปิดร้านให้วันนี้นะคะคุณแม่คะ น้องน้องตกตกตกมานี่ เออไป บอกว่ามันจะตก เบิ้ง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  สวัสดีน้องชมพู่แฟมิลี่นะคะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
ดูขาดูคนเร็ว
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่จ๋าที่เมตตาน้องช้างช่องเล็กๆนะคะคุณแม่คะ ขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่านะคะนะคะคุณแม่คะ กราบขอบพระคุณในความรักความเมตตานะคะที่คุณแม่มอบให้น้องกุ๊กกิ๊กนะคะ สวัสดีค่ะแม่อ้อยนะคะจากน้องชมพู่นะคะนะคะ น้องมาดูสิน้องอื้อหรือเปล่า แม่จ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะขอให้คุณแม่นะคะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองนะคะคุณแม่คะทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้คุณแม่ท่านได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าเย่นะคะคุณแม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่ มาเลย <coughs> สวัสดีพัง น้องมุกแฟมิลี่นะคะสวัสดีพังประกายแก้วนะคะสวัสดีทุกๆช่องเลยนะคะแม่จ๋าขอบคุณคุณแม่นะคะนะคะที่เมตตานะคะแม่ พากันไม่สบายอีกแล้วค่ะแม่จ๋า <laughs> ขอบคุณนะคะนะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่ที่เมตตาน้องช้างช่องเล็กๆนะคะน้องมานี่ ค่ะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพแข็งแรงค่ะ น้องน้องท็อป
เด็กจะได้
ลุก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 
โอ้โอ้โอ้โทษโทษโทษจับจับลง
เออ
หืม
ไหวไหว
ลงลงเร็ว
เอาเอา เอา อะไรอะไร รูปรูปรูปเลย รูป อะไรครับ การการการที่มันสามสิบมันไปเจอหามันไปหาปลาเหลืองมา เราไปฟังเรื่องพวกมันมากกับต้องเตอร์เลย
น้อง ไปไป ออกมาออกมา ออกมา ออกมามันจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็อุ้มว่ามันยังอยู่
ประตูให้หน่อย ขอบคุณนะคะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง อยากนอนแล้วไง ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปิดประตูไว้เออ ขอบคุณนะคะแม่จ๋านะคะแม่จ๋าเดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตลงไลฟ์นะคะไว้เพียงเท่านี้เด้อนะคะแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
มาไปขึ้นบ้าน
นะคะกราบขอบพระคุณ
ขึ้นบ้านนอนเลยกลับนอนรอเลย
คุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะแม่จ๋านะคะขอบคุณค่ะแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เฮ้ยเราเราไม่ถึง เราเรา